ครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการอัดเสียงกีตาร์เข้าคอมของเรานะครับ สำหรับนักทำเพลงมือใหม่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ เริ่มต้นเลยเราต้องมีกีตาร์นะครับอยากใช้กีตาร์โปร่งก็ต้องหากีตาร์โปร่งมานะครับอยากใช้กีตาร์ไฟฟ้าก็ต้องหากีตาร์ไฟฟ้ามานะครับอย่างแรกที่ต้องมีก็คือกีตาร์นะครับ อุปกรณ์ ต่อมาก็สายแจ็คนะครับพวกสายแจ็คนี้ก็ทำหน้าที่เชื่อมสัญญาณจากกีตาร์ ต่อเข้ากับ เอฟเฟกต์กีตาร์นะครับ มาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับเดี๋ยวขอวางกีตาร์ก่อนนะครับ ต่อจากกีตาร์นะครับผ่านสายแจ็คเข้ามานะครับอันนี้ของผมก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับเป็นบอร์ดจะใช้เอฟเฟกต์ multi effect หรือเอฟเฟกต์ก้อนก็ได้นะครับหรือถ้าใครไม่มีเอฟเฟกต์ก็ก็ไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่า ในในคอมเราจะมี plugin ที่ให้เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆของกีตาร์ได้นะครับอาจจะเป็นเสียงแตกหรือเสียง delay chorus อะไรมีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่ไม่มีเอฟเฟกต์กีตาร์ก็ก็ไม่จำเป็นนะครับ หรือถ้ามีก็ก็ดีนะครับอ่าสำหรับผมจะกีตาร์เข้ามาที่เอฟเฟกต์นะครับ อ่า ทีนี้ก็ต่อจากเอฟเฟกต์ก็ผ่านสายแจ็คเข้ามายัง อุปกรณ์ตัวต่อไปก็จะเรียกว่าเป็น Audio Interface นะครับอันนี้เราจะใช้ ยี่ห้อ ไหนรุ่นไหนก็ได้นะครับตามงบของเราได้เลยนะครับ ต่อจาก Audio Interface ก็จะผ่านสาย ยู เอส บี นะครับมาเข้าที่คอมพิวเตอร์นะครับ มาเข้าที่คอมพิวเตอร์นะครับ ในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยก็จะมี ก็จะต้องมีโปรแกรมสำหรับ อัดเสียงนะครับในที่นี้ผมใช้ Cubase สิบจุดห้า นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมา รอสักครู่นะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับอัดเสียงกีตาร์เข้าคอมนะครับหนึ่งกีตาร์นะครับสอง เอฟเฟกต์กีตาร์นี่จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ถ้ามีก็ดีสามก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ Audio Interface จะใช้ยี่ห้อไหนรุ่นไหนราคาเท่าไหร่ก็ได้ตามงบของเรานะครับ แล้วก็สี่ที่สำคัญเลยก็คือ คอมพิวเตอร์นะครับ และคอมพิวเตอร์ก็ต้องมี โปรแกรมสำหรับอัดเสียงอัดเพลงโปรแกรมทำเพลงด้วยนะครับ อันนี้ผมใช้ Cubase สิบจุดห้า นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการอัดนะครับ สำหรับวิธีการอัดผมก็จะใช้อยู่สองวิธีนะครับสำหรับผมนะครับ วิธีแรกก็คือ จากกีตาร์เข้ามาที่เอฟเฟกต์แล้วก็ผ่าน ผ่านตัวนี้นะครับ เรียกว่า Amp Sim นะครับ ใช้ในกรณีที่เราไม่ต้องการใช้ตู้แอมนะครับเราก็จะผ่าน Amp Sim เพื่อจำลองเสียงแอมก่อนนะครับ ผ่าน Amp Sim ก็คือเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับทำหน้าที่เป็นแทนตู้แอมนะครับแล้วก็เข้าไปที่ Audio Interface นะครับคือสายสีเขียวนี้นะครับ แล้วก็ ปรับตั้งค่า Input อะไรให้เรียบร้อยนะครับสัญญาณเข้า ตามที่เราต้องการนะครับ จาก Audio Interface ก็จะเข้ามาที่ คอมพิวเตอร์นะครับ โดยผ่านสาย ยู เอส บี อันนี้ผมก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กับวิธีที่สอง ผมก็จะใช้ไมค์อัดจ่อหน้าตู้เลยนะครับ แล้วค่อยเข้าคอมอีกทีนะครับ จะใช้ตู้แอมนะครับ ก็แอมยี่ห้อที่เรามีนั่นแหละนะครับ ปรับเสียงให้ได้ตามต้องการ ทีนี้เราก็จะใช้นี่ตัวสำคัญเลยนะครับ อุปกรณ์ที่มีก็จะต้องเป็นไมค์ dynamic นะครับ ใช้สำหรับจับเสียงเครื่องดนตรี อันนี้ผมก็ใช้ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบเจ็ด นะครับ ใช้ไมค์จ่อหน้าตู้คือรับเสียงจาก หน้าตู้มาแล้วก็ค่อยเข้า Audio Interface อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า นี่คือวิธีที่สองนะครับ ครับ ต่อจาก Audio Interface แล้วก็เข้าคอมโดยใช้สาย ยู เอส บี ที่เขาแถมมาให้นะครับ อ่า เวลาเปิดโปรแกรมเข้ามา อ่า มันก็จะถามหน้านี้ เราก็เลือก มาที่ More แล้วก็ Empty นะครับ เริ่มต้น Create ขึ้นมา อ่า ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปตั้งค่า คอมพิวเตอร์ของเรากับ Audio Interface ก่อนนะครับ อ่า หรือจะตั้งค่า อ่า ความละเอียดตรงนี้ก่อน อ่า อันนี้ผม ตั้ง Sample Rate ไว้ที่ สี่สิบแปด Bit Depth ไว้ที่ ยี่สิบสี่ บิต อ่า โอเค เอาตามนี้นะครับ แล้วทีนี้นี่สำคัญเลยนะครับ นี่ Studio แล้วก็มาที่ Studio Setup วี เอส ที Audio System อันนี้คือการตั้งค่า Audio Interface นะครับ มันก็จะโชว์รุ่นที่เราเชื่อมต่อเข้ามานะครับ อย่างของผมเป็น ตัวนี้นะครับ Focusrite ยู เอส บี เป็นตามยี่ห้อของ Audio Interface ของเรานะครับ ถ้ามันตรงเรียบร้อยแล้วเราก็โอเคได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาตั้งค่า Input เข้าไปที่ Studio แล้วก็ Audio Connection นะครับ คือตั้งค่า Input นะครับ Input ในที่นี้ ก็จะ add เข้าไป ผมตั้งค่า ตอนนี้สายแจ็คของผมต่อไปที่ Input หนึ่ง กับ สอง นะครับ Output ก็ add เข้าไปนะครับ กรณีที่เราต่อลำโพง หลายหลายตัวนะครับ ก็ add เข้าไป ตั้งค่าเรียบร้อย ทีนี้ก็มา สร้าง Audio Track นะครับ Add Audio Track ขึ้นมาสำหรับ อัดเสียงกีตาร์ของเรา เราก็อัดไปทีละ track แต่ผมจะ สร้างมาไว้สักเตรียมไว้สักสี่ track นะครับอ่านี่ นี่นะครับเมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เราก็เล่นกีตาร์แล้วก็อัดเข้าได้เลยนะครับ